มองเพื่อนแล้ว สั่งแล้วครับไปข้างหน้าเลยครับไปข้างหน้าแล้วโยนไปข้างหน้าแล้ว
อุ้ย
ว้าวเข้าเลยเฉยเลยครับโอ้โห
โอ้โห แม
โอ้
่
โหสุดสุดจริงครับลูกนี้นี่แล้วดูครับโอ้โห
โอ้โหนี่โอ้โหท่าดีใจครับ
เป็นตัวหนอนเลยครับแม
ตัวหนอนครับ
่
แม่เป็นอาทิตย์สมานมิตรครับ
โอ้โหลูกนี้เดี๋ยวจดไว้เลยครับจดเลยเดี๋ยวลูกนี้
แม่ GOAL of the Day ได้นะครับเนี่ย
ใช่ครับลูกนี้โอ้โหเสียบสามเหลี่ยมมุมเดะเลยครับมา
แล้วมันโอ้โห มันลูกยิงลูกนี้มันบอกว่ามหัศจรรย์ได้เลยครับเนี่ย
โอ้โหภาพมันๆต้องมาแล้วครับภาพกีฬามันๆครับ
ใช่ครับ อาทิตย์สมานมิตรครับเบอร์สองครับ
ต้องระวังด้วยนะครับยิงได้นะไกลๆแบบนี้มีเห็นกันเยอะ
ครับ
เนี่ยมาแล้วครับแล้วย้อย
อุ้ย
โอ้ยเข้าด้วยโอ้โห
โอ้โห
โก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 
โอ้โหดูครับหมดจดงดงามเหลือเกินครับเป็นยานกรดีโสมครับ
โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำทุ่งเหียงทำได้ในครึ่งแรกพิบูลมังสาหารก็ทำได้
นี่ครับโอ้โหยิงลูกนี้แกยิงย้อยๆ
ไกลกว่าด้วยนะ
นี่ครับย้อยย้อยแล้วมุดเข้าไปตรงสามเหลี่ยมพอดีเลยครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับนี่ครับ
โอ้โห บอลมันตกแม่น้ำหนักนี่ชั่งมาไม่ใช่เมื่อเช้าชั่งเมื่อกี้เลยพี่เอ็กซ์เนี่ย
อ่าร้อยสามสิบปอนด์เท่าพิกัดเป๊ะ
โอ้โห